โอเค สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SANDUSTY Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันอีกแล้วกับเกม สัพพยุทธวิญญาจารย์ Douluo Dalu นะครับ หรือว่าถังซานนั่นเอง วันนี้นะครับมีกิจกรรม ผีเสื้อปีศาจหรือว่า SSR ผีเสื้อนิมิตนะครับ เส้นทางที่มืดมน ผีเสื้อไม่หวนกลับ นะครับผมก็เริ่มปลุกวิญญาจารย์กันเลย กิจกรรม มีเวลาจำกัดอยู่ที่ 10 วันสิ้นสุดนะครับ มีบัญชาผีเสื้อปีศาจเป็นเหมือนคล้ายๆบัตรโบนัสเนาะ อุ๊ย อันนี้อะไรอ่ะ โอเค ไหนขอดูหน่อย คุยกระดูกเสียงกระเรียน คุณสมบัติล้ำค่าวงแหวนทั่วไปของวิญญาจารย์ทั้งหมดเพิ่ม ขึ้น 4% คุณสมบัติล้ำค่า มีโอกาส 100% ที่จะ drop วงแหวน 50,000 ปี วงแหวน 50,000 ปีนะ ไม่ใช่วงแหวนที่ 5 นะ วงแหวน 50,000 ปี ที่ป่าชิงตัวแบบทวีคูณ การ drop ครั้งนี้ไม่ได้รับผลกระทบจากเอฟเฟกต์การ drop อื่นๆ และทุกสัปดาห์จะได้รับ ปานโลก เพิ่มอีก 20 อัน จำกัดใช้ 1 สัปดาห์ สามารถเปิดวงแหวน หลอมทั่วไป 2 อาชีพ อ๋อ อันนี้คือ 3 ดาวนะ 3 ดาว 3 ดาวแดง <laughs> เปิดวงแหวนหลอมทั่วไปของ 2 อาชีพ พร้อมปลด skill คุมวิญญาณและ ประหลาดยกเว้นอาวุธลับ โอ้โห แต่ว่า 3 ดาวคงจะไม่ถึง ถ้า มีงบหน่อย มีตั๋วเยอะๆ ก็น่าจะเปิดไปสัก 1 ดาวแดงนะครับ ก็จะเพิ่มคุณสมบัติตามนี้เลย แต่สำหรับตัวผม ผมคิดว่าผมน่าจะเอาดาวม่วงแล้วกัน เพราะยังไง เพราะว่าดาวม่วงเนี่ย ก็คือเราแค่เติมตรงนี้ 329 บาท <coughs> ใช่ไหม เราเติม 329 บาท เราก็จะได้รับมาเลย 1 อัน นี่ คุ้มๆ แล้วก็ได้ตั๋ว แล้วก็ได้เพชรด้วย เพราะว่าตอนนี้ตั๋วผมมีอยู่แค่ 97 ใบ ซึ่งถ้าผมจะเปิด ผมจะต้องเอารางวัลเนี่ย รางวัลด้านล่างก็คือ ที่ 150 เนาะ มันจะได้เนี่ย ขนล่วงโรย เอาไปเป็นอัปเกรดเป็น จากดาวจากสีม่วงเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็จากสีเหลือง ต้องมาเอา 320 เพื่อจะอัพเป็นสีแดง เป็น 1 ดาวแดง ซึ่งผมน่าจะดูจากสภาพตั๋วและสภาพการแล้ว ผมคิดว่าผมเปิดไม่ถึง แล้วก็เดี๋ยวไอ้ ถังห้าว SP ก็กำลังจะเข้าแล้ว หลังจากตู้นี้มึง เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะข้ามเนาะ ไหนแต่ว่าขอมาดูข้างในหน่อย อันนี้ก็เหมือนเดิม ก็มีสุ่มวิญญาจารย์กับบัตรกลุ่มวิญญาณใช่ไหมโอ้ย กดผิด อ่ะฮะ150 โล มีขนลงโรยเหล็กกล้าปัจจจงขุมวิญญาณกะโหลก แล้วก็แกน หลัก แต่ในเนี้ยถ้าใครเปิดเนาะก็คงอันนี้เนาะเพราะว่าเอาไว้อัปเดตเนาะเอาไว้อัปเกรดไอ้คุยอยู่คุยใหม่ ส่วน 230 มีกระดูกแขนซ้าย กระดูกแขนซ้ายอันนี้ สีดาวเหลือง เมื่อเริ่มต่อสู้จะเข้าสู่โลกมายา 1 ขั้นทันที และจำนวนโล่ของโลกมายาอัปเกรด 1 ชั้น 6 ดาว หลังโลกมายาถึงชั้นเต็ม damage สุดท้ายจะสร้าง damage สร้างจาก skill หรือ skill อาวุธลับหรือร่างจริงของวิญญาจารย์ฝ่ายเราอัปเกรด 100% โอ้ เอาง่ายๆ ตัวนี้น่าจะเอาไว้ buff พวกแบบว่าพวกที่ใช้ ร่างจริงเนาะเช่น ตอนนี้ก็มีร่างจริงปูกระบี มีร่างจริง6ปีกนะครับ ก็น่าจะเอามาใช้ buff กันได้ ก็ถ้าใครจะเล่นก็ต้องจัดแล้วแหละ ตัวนี้เนาะเอาไปเป็นตัว buff ตัว damage เดี๋ยวขอมาดูขั้นหน่อย ก็มีแจกตั๋ว สีดาวเหลือง 6,000 9 อันโอ้ทำไมมันแจกน้อยจังเลยอะธรรมดามันน่าจะเยอะอันนี้ อันนี้คืออะไรโหทะลวงขั้นนะครับ ก่อนทะลวงขั้น 15 30ทำไมแจกเป็น มันสังหารวะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร 30 แล้วก็กระดูกขา แล้วก็อ๋อมีแขนขวากับแขนซ้าย ฝั่งขวา กระตุ้นวุ่นวาย ติดสถานะ ดอกไม้ริมฝั่ง แล้วก็วุ่นวาย มีสถานะวุ่นวายมา เอาไว้เหมือนอารมณ์เหมือนใบ แล้วก็ไหนขอดู skin หน่อย อุ้ย อุ้ยผมชอบ ส่วนตัวผมชอบ <laughs> สีแดงมากกว่าเนาะ สีแดงดูสวยกว่า โอเค เราไปทดสอบ ลองเล่นวิญญาจารย์หน่อย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อันนี้คือติดวุ่นวายแล้วนะ 2 turn ลอง skill นี้ ตีหมู่ ก็เหมือนเดิมเนาะ ตีหมู่ โอ้โห เอาละตายเลย ไปก่อน ไม่เปิด จะลองใช้มิติ อุ้ย อันนี้คืออะไรน่ะ damage สุดท้ายร่างจริง หรือรับเพิ่มขึ้น อ๋อ ตีธรรมดาก่อน ลองใช้อาวุธลับ เอา รับไม่พอด้วย 7 ล้าน เก็บแต่ ตีไป อยากให้มันออกรัวแต่ว่าเดี๋ยวนะต้องไปดูแต่ว่ามันติดไอ้นี่ดีนะเพราะมันติดวุ่นวายเนี่ยถือว่าดีเลย โอ้เดี๋ยวจาก7ล้านเป็น41ล้านโอ้บัฟมาเยอะนะครับถือว่าโอเค ถือว่าบัฟมาโอเคเลยสำหรับตัวผีเสื้อปีศาจ เนี่ยขอไปลองสายเมื่อกี้เราลองสาย สายหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวเราขอไปลองสาย2ดู ตัวนี้ผมน่าจะข้ามเนาะเหมือนที่บอกไว้ต้นคลิปว่าน่าจะข้ามแต่ว่า ขอลองดูนะจริงๆก็อยากได้ตัวเก็บไว้เนาะ ชอบตอนต้นเกมมากเลยอะ มาเปิดขนาดนี้ ดูใส่แมงมุมหน่อย ก็มีตีบูกับตีเดียวไหนลองตีเดียวดิ แล้วก็ให้สถานะด้วยดอกไม้ริมฝั่งเนี่ยสถานีไม่สามารถ ใช้นอกเทิร์นตนได้ ก็ติดวุ่นวายเนาะ โอ้ แปว <laughs> เสียวอู ไว้นะ ตีหมูอะลองดู เอ้ย เอ๊ะ ส่วนใหญ่ก็คือให้สถานะ ติดวุ่นวายแล้วก็ติดแบบว่า ติดสถานะตีกันเองอะ ใช้ skill ไม่ได้ติดใบ ถือว่าเป็นตัวมอบสถานะที่ดีเลย จริงๆมันน่าจะเอามาแทน ในทางด้านของตัวนี้ได้อยู่นะตัว แม่มดทะเลถ้าเอามาเล่น buff เนาะ เนี่ยเหมือนที่มันหลักๆที่เราเห็นก็คือมันแจกวุ่นวายได้โคตรเยอะ PVP นี่น่าจะแบบว่าปวดหัวเจอตัวเนี้ยอาจจะต้องหยิบเสี่ยวไปมาเล่น <laughs> เพื่อมาแก้ทางตัวมันเนาะดูจากลักษณะตัวมันแบบว่า ไอเนี่ย ตัวมันน่าจะกวนพอสมควร แต่มิติผมไม่แน่ใจว่าซ้อนได้ไหมอ๋อเปิด น่าจะทีเดียวเลยมั้ง ตกมายาติดทีเดียวเลยสถานะไม่หายด้วยเนาะคือเป็น infinity ชอบความวุ่นวายมาก โอเค ก็ อย่างที่บอกครับถ้าใครตั๋วเหลือๆตั๋วมีแบบว่า600 700ใบ800ใบเนี่ย คุณใส่เต็มที่ไปเลย เพราะว่าคุณก็ไม่ต้องกังวลอะไรเนาะแต่ว่าของผมในตั๋วไม่พอผมก็น่าจะข้ามตู้นี้ ก็น่าจะซื้อแค่ อันนี้บัตรโบนัสไว้เพราะว่าผมจะเอาไอ้ขุยนี้เนาะ แล้วก็เพชรก็มีให้แล้วก็มีตั๋วให้ถ้าซื้อบัตรโบนัสโอเค ส่วนไปดูที่เมาส์กันดีกว่าเมาส์ โอ้ <laughs> สำหรับคนที่ไม่อยากเติมสายฟรีไม่อยากเติมแต่อยากได้คุยก็980เพชรเด้อ ถามว่าคุ้มไหม980ผมว่าไปเติม360แล้วเอาของฟรีเดี๋ยวเอ้ย320 329เนาะเราไปเอาของฟรีดีกว่าผมแนะนำเนาะ แต่ว่าถ้าไม่ไหวจริงๆไม่มีงบจริงๆก็เก็บตังค์ซื้อ เก็บเพชรซื้อดีไม่เก็บตังค์ซื้อ แล้วก็มีอะไรเนี่ย <coughs> ผีเสื้อรายวันไปดูที่ เอาดูที่ร้านค้าเพชรก่อน โอเคร้านค้าเพชรเนาะอย่างที่บอกมันมีขุยมาขาย980แล้วก็มี แพ็ครายวัน แพ็คเพชรรายวันก็10เพชร เอ้ย <laughs> โทษทีครับ10ตัวม่วงอยู่ที่690เนาะแล้วก็มีไส้กรอกให้150อัน โอเคแล้วก็ มีแพ็ค 60% 10ตัวม่วงอยู่ที่ 1,340 แล้วก็มีแพ็ค นี่ 1,380 อุ้ยมันขึ้นราคาหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะ อันนี้ 1,340 อันนี้ 1,380 อ๋อมันขึ้นราคาเพื่อที่จะให้ ปานจักรวาลมาเพิ่มด้วย ก็ ใครที่ต้องการเอาแบบอารมณ์เหมือนกับว่า พี่ครับผมแบบว่าผมไม่เล่นถังห้าวแล้ว ผมมีตั๋วประมาณ200กว่าใบ คุณก็ค่อยมาจัดเนาะแพ็คพวกเนี้ยแต่ถ้าถามว่า สำหรับตัวผมมาผมก็คงจะซื้อรายวันก็น่าจะซื้ออันนี้ไปเพราะมันได้ไส้กรอกเนาะ ถ้าเราไม่ซื้อเราก็จะตามคนในเซิร์ฟไม่ทัน นั้นก็น่าจะซื้อไส้กรอกไว้ เนี่ยซื้อไปละโอเค แล้วก็แพ็คพวกนี้ก็อย่าไปซื้อมันครับเพราะว่ามันไม่คุ้มเนาะไม่คุ้มกับเพชรที่เราต้องเสียเนาะไอ้เพชร268เนี่ยถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องซื้อเลย หรือว่าแพ็ค 1,300 เนี่ยถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องซื้อ โอเคไปดูที่เสียตังค์กันบ้าง เสียตังค์มี35บาทได้โอ้ได้ไส้กรอกแล้วก็ได้3เพชรได้120เพชรแล้วก็ได้3ตัวม่วงอันนี้ก็น่าสนเนาะ35บาทต่อวัน อันนี้ถ้ามีงบขึ้นมาหน่อย99บาท โอเค5ตัวม่วง300โอ้ เราจะได้ไส้กรอกกันอื้อๆก็ตกว่าเดี๋ยวนะมีอีกไหมปึ๊บปึ๊บ2อันใช่ไหมแล้วก็ ไม่มีแล้วเอามีอันนี้19บาทก็มี19บาทที่ผมแนะนำให้ซื้อเนาะเพราะมันได้ไอ้นี้ด้วยหินแก้ว9สี เอาไว้แลกขอแก้ว9สมบัติเนาะ7สมบัติหรือ9สมบัติไปดูไม่แน่ใจแต่ว่าอันนี้ควรซื้อ19บาทควรซื้อแล้วก็ถ้ามีงบเหลือๆก็ มาซื้อ35กับ99ไว้ด้วย ก็คุณก็จะได้ไส้กรอกเนาะ โอเค ผมจะแนะนำวิธีการเติมแล้วกัน เติมยังไงให้คุ้มเนาะ ถ้าเราไม่อยากเติมผ่านร้าน เพราะว่าถ้าเราเติมผ่านร้านอ่ะ มันก็น่าจะถูกกว่าเนาะ แต่ถ้าเราอยากเติม ผ่านช่องทางของ Official เราก็สามารถเติมได้เนาะ โดยที่ อันนี้คือผมเล่นจากในคอมเนาะ ผมก็จะ เข้าไปที่เว็บPlay 37 เกมเนาะ เนี่ยมันจะมีส่วนลดของ คูปองมาให้เนี่ย 5% แต่ละ week เนาะ per week มันก็จะให้คูปองส่วนลดมาเรื่อยๆ เราเข้าPlay 37 เกม ปุ๊บ เราล็อกอินอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เลือกเกมถังซานเนาะ เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการเติม โอเค เนี่ย แล้วก็มีชื่อ player ขึ้นมาว่าชื่อตัวอะไร ไปที่สกุลเงินดิจิตอล แล้วก็เลือก คือเหมือนตัวผมอ่ะ ผมจะเติมประมาณเนี่ย 179 บาท เพราะว่า ถ้าเราเติม 179 บาท เราก็จะได้ เนี่ย เห็นไหม ช่องเติมเงิน เติมสะสมทุกวัน 160 บาท เราก็จะได้อันนี้เลยฟรีๆ งั้นผมก็จะเติมอันนี้ก่อน 179 ปุ๊บ โอเค แล้วก็เลือกช่องทางที่คุณต้องการเติมเนาะ ก็จะใช้คูปองด้วย 5% มันก็จะเหลือ 170 บาท มันลดไปประมาณ 9 บาท ถ้ามีงบก็เติมได้ ชำระเงินก่อน ไม่ต้องคิดเยอะเลย แล้วยิ่ง <coughs> งบน้อยเดี๋ยวไม่ต้องพูดถึงเกมนี้ เกมที่เรารักเหมือนเดิม เติมเสร็จแล้วก็มันจะได้เนี่ยเหรียญที่สมุด 49 เหรียญ แล้วก็ 76 ไดมอนด์นะครับ ก็เข้าไปในเกมเห็นไหม เติมปุ๊บเด้งปั๊บ 76 มาแล้ว แล้วเหรียญเทพสมุทรก็น่าจะเด้งเข้าละ เนี่ย 88 ละ โอเค ทีนี้ผมก็จะซื้อ ที่ผมน่าจะเติมซื้อก็น่าจะมี <coughs> ไอ้บัตรโบนัสใช่ไหม ไอ้บัตรโบนัสเนี่ยมันด้วยความที่มัน 300 กว่าบาทเนาะ เนี่ย 329 มันน่าจะต้องเติม 2 วัน ใช่ ถ้าเด้งอย่างนี้แปลว่าต้องเติม ต้องซื้อ ต้องเติม 160 บาทนั่นแหละ 170 บาทนะ 2 วัน ก็คุณก็จะมากดอันนี้ได้อันหนึ่งอัน แต่เดี๋ยวผมก็น่าจะเติมอย่างต่อเนื่อง แจกเป้ากัน ปุ๊บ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 ผมก็น่าจะเติมแบบต่อเนื่องก็ เติมผ่านเว็บเมื่อกี้มันจะคุ้มค่ากว่าการเติมในเกมโดยตรงเนาะเหมือนกับเนี่ย19 บาทเนี่ยจากที่เราต้องเสีย 19 บาทใช่ไหมเรากดซื้อปุ๊บมันจะใช้ 5 เหรียญ โอเค ซื้อไปละ 5 เหรียญปุ๊บมาแล้ว แล้วก็ผมก็น่าจะจัด ตัวนี้ด้วย 9เหรียญโอเค จริงๆอยากจัดอันนี้ไปด้วย แต่ว่ามันจะเปลืองเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เราเติมประมาณ170เนาะ เติม170เท่ากับอันนี้เติมอันนี้ประมาณ100อันนี้ประมาณรวมกันประมาณ50บาท54บาทใช่ไหมก็ประมาณ154เราเติมมา170 154มันก็เหลือแบบเหลือเหรียญที่เป็นส่วนต่างเหลือเพิ่มมากระจึงนึง ถ้าซื้อทุกวันเลยอ่ะมันก็จะได้แบบว่าเยอะอยู่อ่ะ ได้ตั๋วได้อะไรใช่ไหมได้ตั๋วได้เพชร อ่ะวันนี้ซื้อไปก่อนแล้วกันโอ้นี่ใช่29เนาะ <laughs> ตอนแรกมันมีผมไม่แน่ใจว่าตอนแรกมีเท่าไหร่เนาะแต่ว่าเนี่ยกลับมาเหลือ45แล้ว เราก็ต้องเติมแบบ ต้องเติมไปเรื่อยๆเลยผมว่าเติมวันละ160เนี่ยคุ้มสุดละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอาจจะงดไม่ซื้ออาจจะซื้อแค่19บาทกับ35งดไปก่อนจนกว่าเราจะได้ไอตัวบัตรโบนัสเนาะ พอได้บัตรโบนัสแล้วเราค่อยมากดต่อ เดี๋ยวคุณนัท <laughs> แหมใส่โชว์เลยนะ ใส่โชว์เลยนะ โอ้โห โอเคสวยสวยสวย สวยจริง นี่อันนี้ใครเนี่ย ขอมาดูหน่อย เอา ชื่ออะไรแล้วนะไอภาค2อ่ะ เอามายืนคู่กันตัวเท่ากันเลย <laughs> ส่วนสูงนี่แบบ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็คลิปก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ใครอยากให้ทำ อะไรอยากดูแหวนอยากดูทีมตีกระดูกอยากดูทีม PVP บอกเข้ามาได้เด้อคอมเมนต์กันได้ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ Subscribe ด้วย พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ